สวัสดีครับ มื้อนี้จะเอากบมาปล่อยครับ นี่กบกำพร้าตัวหนึ่งครับ วันนี้จะเอากบมาปล่อยครับ ปล่อยให้มันไปอยู่ตามธรรมชาติมันนะครับเนาะ กบมีตัวเดียวครับ มีตัวเดียว วันนี้จะเอามาปล่อยครับ เก็บมาแต่คลองหน้าบ้านเนาะครับ คลองหน้าบ้านมันเป็นคลองน้ำเสียนะครับ ก็เลยสิเอามาปล่อย สถานที่กว้างใหญ่แต่ฮกนะครับ ศัตรูมันก็คือสิมีนะครับ คืองู มื้อนี้เฮาก็สิมาปล่อยนะครับ มาปล่อยมันไปหากินที่สถานที่กว้างใหญ่ๆ นะครับ เราก็จะมาปล่อย ปล่อยไปอยู่ตามธรรมชาติของมันนะครับเนาะ เอามาปล่อย ก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ วันนี้ก็สิมาปล่อยมันไปตามธรรมชาติของมันนะครับเนาะ ไปแล้วก็ไปเด้อ ไป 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 สิไปไสบาด เอา ไปแล้วครับ มันก็บ่ลงน้ำ คนจะลงน้ำก่อน กบบ่ลงน้ำครับ กบบ่ลงน้ำ แต่คนที่ลงน้ำก่อน ไป ไป เมื่อเหมือนนี้นี่ ไป ไปแล้วเนาะครับพี่น้อง ไป ไปแล้ว ไป ไปแล้ว ปล่อยแล้ว นี่ครับ กบไปแล้ว ไปแล้วนะครับ ไปนะครับเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว พุ้นนะครับ ไปโผล่ทางพุ้นแล้วครับ ไปโผล่ทางพุ้นแล้ว ไปโผล่ทางโน้นแล้ว อ้าว อ้าว ที่ขึ้นโคกแล้วครับ <laughs> บ่มักน้ำบ่เนี่ย บ่มักน้ำบ่ บ่มักน้ำบ่ มันขึ้นมาแล้วเนาะครับ ขึ้นมา บ่มักน้ำบ่ บ่มักน้ำบ่ครับ มันเป็นหยังคือบ่ เอา มาปล่อยน้ำกว้างๆ บ่มักบ่ หือ บ่มักอยู่บ่ หือ จะไปอยู่ไส หือ อยู่ไส ไปอยู่นำบ่ หือ ไปอยู่นำบ่ มา หือ มา เอา <laughs> ติดตรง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 ไปเลยนะครับ นี่จะไปไส ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 ปล่อยไปอยู่ตามธรรมชาติบ่มักบ่ เออ หือ หือ จะไปไส จะไปอยู่ไสละบาด หือ ย้านหยัง ย้านงูบ่ สงสัยย้านงูครับพี่น้อง สงสัยย้านงูนะครับ เอามาปล่อยมันย้านงู ย้านงูเพิ่นว่า มันเป็นตางูหลายเนาะครับ เป็นตางูเยอะนะครับ ก็ต้องปล่อยไปอยู่สถานที่กว้างๆ นะครับ เพราะหม่องอยู่หม่องสิอยู่มันแคบนะครับ เป็นคลองน้ำเสีย เห็นก็เลยเอามาไว้หม่องกว้างๆ นะครับเนาะ ไป เสียงปลาบ่อนครับ เสียงปลาบ่อน ปลาบ่อน หอยเชอรี่ก็หลายนะครับ หอยเชอรี่ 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 บรรยากาศ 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 ไป ไว้ให้หั้นละ บ่ต้องขึ้นมา ไปเลยเด้อบาดนี้ อยู่นี่ละ อยู่นี่ละ หากินเองเด้อ หากินตามธรรมชาตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ มื้อนี้ก็มาเอากบมาปล่อยนะครับเนาะ เอากบมาปล่อย กบมาปล่อย มีกบตัวเดียวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม